เรื่องโรดแมปการเดินหน้าประเทศในการร่างรัฐธรรมนูญต่อไปนี้นะครับที่มีการเปิดเผยสูตรออกมาว่าจะเป็นสูตร หก สี่ หก สี่ รวมแล้วก็ ยี่สิบ เดือนล่าสุดนะครับคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายก็ออกมาชี้แจงครับว่าสามารถที่จะร่นเวลาในการดำเนินการกรอบการร่างรัฐธรรมนูญให้เหลือ สิบแปด เดือนได้ตามนายกรัฐมนตรีที่มีนโยบายมาได้ไม่ยากครับ คุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบอกว่าตามที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต้องการให้ร่นระยะเวลาดำเนินการเรื่องต่างๆตามโรดแมปจากเดิม ยี่สิบ เดือนให้น้อยลงนั้น ก็สามารถทำได้ไม่ยากครับเพราะตามสูตร หก เดือนแรกคือการร่างรัฐธรรมนูญและรับฟังความคิดเห็นกันถ้าใช้เวลาร่างให้เร็วขึ้นก็จะลดเหลือ ห้า เดือนได้ส่วน สี่ เดือนถัดไปก็คือการทำประชามติเชื่อว่าจะสามารถย่นเวลาลดได้เหลือครึ่งเดือนเหมือนกันครับ
ต่อจากนั้นจะเข้าสู่กระบวนการทำกฎหมายลูกโดยใช้เวลา หก เดือนนะคะ เพื่อที่จะยกร่างกฎหมาย สอง เดือน และนำเข้าสู่สภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชอีก สาม เดือน จากนั้นก็จะส่งตัวของกฎหมายเนี่ยไปที่ศาลรัฐธรรมนูญตรวจสอบอีกหนึ่งเดือนค่ะ ดังนั้นกระบวนการนี้อาจจะลดลงเหลือประมาณ ห้า เดือนได้ โดยสามารถนำคนจากสนชมาช่วยร่าง เพราะว่ากระบวนการนี้จะช้าหรือเร็วก็อยู่ที่การพิจารณาของกรรมาธิการของสนชด้วยดังนั้นเมื่อหากคนจากสนช ซึ่งเป็นกรรมาธิการด้วยเนี่ยมาร่วมกันร่างทุกอย่างก็น่าจะเร็วขึ้นค่ะ
อย่างไรก็ตามนะครับแม้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งเนี่ยจะไม่สามารถร่นเวลาลงได้เพราะว่าต้องให้เวลานักการเมืองในการหาเสียงนะครับแต่ก็เชื่อว่าโดยรวมจะสามารถย่นเวลาจากนี้ ยี่สิบ เดือนเป็น สิบแปด เดือนได้ไม่ยากก็ร่นลงมา สอง เดือน นอกจากนี้คุณวิษณุยังบอกว่าถ้าหากหยิบรัฐธรรมนูญฉบับใดฉบับหนึ่งขึ้นมาร่างชุดใหม่เลยก็สามารถดำเนินการเสร็จภายใน เจ็ด วันก็ได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถตอบโจทย์อื่นได้ครับและจะอธิบายกับสังคมได้อย่างไรว่ายึดอำนาจมาทำไมคุณวิษณุบอกอย่างนี้เลยดังนั้นส่วนตัวเห็นว่าควรจะหยิบบางส่วนของรัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ และบางส่วนของรัฐธรรมนูญฉบับปี ห้าสิบ รวมถึงร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี ห้าสิบแปด ที่แก้ปัญหาบางอย่างไปแล้วเนี่ยมาใช้ได้โดยนำส่วนดีๆของแต่ละฉบับเข้ามาครับซึ่งก็จะทำให้เร็วขึ้นได้และร่างรัฐธรรมนูญก็จะออกมาดูดีด้วยครับ